สวัสดีครับพบกับผมเกษตรหลังบ้านครับ หลังจากเลิกงานมาก็เข้าสวนผักเลยครับ วันนี้ได้เวลาเอาต้นกล้าผักมาลงแปลงแล้วครับ ในส่วนที่ผมจะมาลงวันนี้ก็จะเป็นคะน้ายักษ์นะครับ คะน้ายักษ์นี่ผมเพาะมา ยี่สิบ กว่าวันแล้วครับ เขาก็อาจจะดูต้นเล็กไปหน่อยครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเมื่อกี้อากาศร้อนมากครับ เขาแลดูเหมือนจะชะงักการเติบโตครับ ก็พอถึงเวลาก็ต้องเอามาลงแปลงครับ ในการปลูกผักช่วงฤดูฝนนะครับ เราก็ต้องยกแปลงขึ้นสูงนะครับ อย่าให้น้ำขังได้ ดินที่ใช้ปลูกก็ต้องเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีนะครับ ก็ต้องเป็นดินร่วนซุยแล้วก็ระบายน้ำได้ดี เพื่อป้องกันในส่วนของรากเน่าโคนเน่านะครับ น้ำท่วมขังก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รากเน่าได้นะครับ คะน้าก็เป็นผักชนิดหนึ่งที่ผมชอบกินมากนะครับ แล้วสามารถทำได้หลากหลายเมนูด้วยนะครับ ก็ปลูกไว้ผสมผสานในแปลงผักครับ ครับปลูกเสร็จแล้วก็เอาฟางมาคลุมนะครับ จะได้ประมาณนี้ครับ